นี่คือสัญลักษณ์เดินทางเดินป่านะคะวันเดอร์ ไป เราจะเดินตามทางสายน้ำนี้นะคะ ลงไปนะคะ ตอนนี้เราไม่รู้อยู่ ความสูงเท่าไหร่เราไม่รู้นะคะ เราต้องเดินไปค่ะเดินค่ะเดินค่ะเดินค่ะ หนาวกว่าดอก ถ้าเป็นเมืองไทยคือหายหมดนะครับไม้ครับ
Jetzt müssen wir zehn Stunden Wort. Wir müssen zehn Stunden lang laufen bis heim.
เดินไปได้ไหมลี่ ได้ใช่ไหมลี่ ขันเล้าแฟะ ไปเดิน
War das cool mit dem Velo da durchfahren, mit dem Mountainbike.
เออไปไปไป ไป
Okay.
ไปยัง ยังก่อน
Nein.
พายดีกระเป๋า
Mm.
ดอกไม้ป่าสวยมาก จะเด็ดมันทำไมล่ะคุณ ดอกอะไร อันนี้ดอกอะไร ดอกอย่างร่อนที่ร่อนเรียนนะดอกอย่าง
Äh, ich weiß nicht mehr.
ดอกอย่างลี่ อันนี้หูเน็บหู เน็บหู
Nein. Mm, okay.
บรรยากาศ บรรยากาศบรรยากาศ เราไปไม่ถึงสไตล์บ็อกนะเราไปไม่ถึง ได้ยินเสียงน้ำไหม หมากอะไรเนี่ยกินได้ไหมเป็นตาแสบแท้
Aaron. Aaron. Aaron.
ไม่เห็น
แม่ Was? So? Kanone.
อาลีย่างก้อนลี่ค่ะ ย่างก้อนนำทาง นี่เป็นเชฟมันนี่ให้เป็นให้เป็นเชฟมันนี่ อย่าพาหลงทางได้ เป็นอย่าง กินโคล่ามันบอก
Nein.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดอกอะไรจ้าสวยจังเลยจ้า เนี่ยใบอะไรไม่รู้ตั้งแต่ขึ้นเขามานี่มีแต่ใบอันนี้ เอาไปห่อมกคือสิแซ่บ อันนี้คือ สากันสแลนเดอร์ นี่นะคะขนาดในป่านะคะเนี่ยถังขยะมีที่นั่งด้วย หาเฮ็ดสบนอ เฮ็ดออกสบนอ ไปได้ไหมลูก ลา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 
Wenn ich immer so lang laufe, dann habe ich Bauchschmerzen.
อ่ะหอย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  หอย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 ลายสวยมากเลย
Wenn ich immer laufe, dann die Boote.
ก็ย่างค่อยๆหรอสัญลักษณ์นี้นะคะทางเดินไปได้เรื่อยจะได้ไม่หลงนี่ไงตรงนี้ไงเจอแล้วเจอแล้วลี่เห็นเห็ดบุลี่เนะเนะไม่ทำไม่ทำไม่ทำเดี๋ยวมันจะตกลูกสวยงามมาก
Du hast da nicht so.
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวป่าแล้วก็จะเดินเลาะเลาะเลาะอันนี้ลงไปนะคะ
Ja, ich hab's geschafft. Und mindestens
เอาไปเดินต่อไปที่อื่นสวยกว่านี้เราเร็ว
แม่ Ja.
ไป
Hm. Das ist Bleistift.
อย่าไปไปสปิเน่สปิเน่ไปไปสปิเน่นี่นี่นี่หอยหอย
Oh, das.
หอยเห็นบ่หอยเห็นบ่หอยเห็นบ่หอย
Ah!
ลอนมาไปไปกันเด้อ
Aaron, Ruhe!
ไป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 ลี่หาเห็ดดูหาเห็ดหาเห็ด
Der Baum.
พื้นก็จะเปียกๆชุ่มๆหน่อยนะคะเพราะว่าฝนเพิ่งตกฝนเพิ่งหยุดตกเราจะเดินเลาะตามลำธารนี้ไปนะคะจะถึงไหนถ้าเป็นไปได้ก็จะเดินลงไปถึงหมู่บ้านเลยค่ะจะได้ไม่ต้องนั่งบุสนั่งบุสมันจะอ้วก ไม่สงสัยเลยว่าทำไมทางขึ้นมาบุสมันถึงคันเล็ก รถเมล์คันเล็กมาก เพราะว่าถนนมันคดเคี้ยว คดเคี้ยวมาก อ่าลำธารน้อยลำธารน้อย เนี่ยนะคะลำธารน้อย
Nein, da kommt Wasser.
ลำธาร น้อย
Ah, ah, bauen wir da einfach zu.
จะไปปิดรูมันทำไมเรา
Wieder cool ist.
ร้อนรองเท้าจะเปียก ทำยังไงก็ได้ไม่ให้รองเท้าเปียกนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ
Lass drin. Nein. Hast du
เอาไป
Oh, jetzt bist du die Fremden.
อันนี้ใบอะไรเนาะ เอาไปห่อหน่อไม้ หมกหน่อไม้ก็สิแซ่บ อืมสวยแท้
แม่ ich sehe einen Käfer.
ไหน
Da.
ไหนอันนี้ไม่ได้อันนี้ห้ามจับอันนี้ไม่ให้ห้ามจับมันจะกัดเข้าใจไหม อันนี้มันกัด
Ist ein Stinker.
ต่อต่อลวกลวกไอ้เนี่ย
Ah!
แม่งยังอันนี้
Scheiße.
ไป อย่าเอ็กกับมันเด้ออย่าเอ็กมามาสิกัดมือเด้ออย่าเอ็กกับมันเด้อ เฮนรี่เอาเอากล้องมาถ่ายรูปสิ หืม ไปยัง ไปยัง ไปลูกเอวสิบทัน
Endlich.
เบิ่งเบิ่งรถเด้อข้ามถนน
Mario! Oh. Aber dann machen wir es so. Ja. So. Ah. So. Noch. Ah. Ui. Ah. Ah. Dann halt. Oh. Es ist sogar noch. Da.
สวัสดีเป็นบ่
Aber da.
เอดีดีเอดีดี
So. Ah!
สวัสดียิ้มหอมไหม
Oh. Hä?
สวัสดีแล้วก็ยิ้มหอมหน่อย
Ja.
ลั่น
Ah!
ลั่นสวัสดีทุกลั่น
Aua.
ตายแล้ว
Oh. Woo. Au!
ตายแล้ว
Woo.
สวัสดีด้วย
Der Bus! Nein, da ist gar kein Bus da.
สวัสดีด้วยลั่น
Äh, da ist ein Bus gewesen.
สวัสดีด้วยลั่นสวัสดีครับผมเป็นบอลลัน ลั่น
Ich kann gar nichts.
ลั่น
<laughs>
เป็นอย่างลั่น เป็นอย่างลั่น ภาษาอย่างลี่ ภาษาอย่างลี่เออเออ
Mm-mm. Das ist ja Chinesisch.
ภาษาอย่างลี่
Chinesisch! Nein, das, das ist SpongeBob. Sponge. Man redet gerade Spanisch.
ตอนนี้ลี่อยู่ไส
Sponge.
ลี่อยู่ไสตอนนี้
Sprach.
รายงานซิว่าลี่อยู่ไหน
Ich rede da auf Chinesisch. Ja, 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 ja.
อยู่ไส
Äh, keine Ahnung.
บอกดูอยู่ไส
Keine Ahnung, wo wir sind.
อ่านมาดูอยู่ไส
Äh,
Neben der Kuh.
Schwendi I W da.
Neben der Kuh sind wir.
Wo ist auch Ruhe?
Ist oben.
เอาสวัสดีดูไผ่สิสวัสดีสวยกว่ากัน
Keine.
เรียกยับไปหาน้องดูไผ่สิสวัสดีสวยกว่ากันนะเร็ว
Kuh. Ja, die musst du halt da.
เร็ว สวัสดีดูไผ่สิสวัสดีสวยกว่ากันอันหนึ่งสองสามสวัสดีสิครับ ใครจะสวัสดีสวยกว่ากันครับเอาเอาไหมอันหนึ่งสองสามเออ